สวัสดีครับ อยู่กับผม Mimik Channel เนาะ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Pokemon Legends Arceus จาก part ที่แล้วที่เราไล่จับไอ้เจ้าแฝดสาม จับเจ้าแฝดสามเรียบร้อยแล้ว ก็จะมียุกซี่ เมสปี้ แล้วก็อะไรนะแอปเซล อ่านผิดขออภัยเนาะ นี่จับได้แล้ว แล้วก็ต่อไปก็ quest กด Y นี่ต่อไป22ไปที่ไฟสปิน ไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลง เหมือนเดิมเนาะ ผมก็จะแบบสรุปบทสนทนาให้ว่าเราต้องทำอะไร เพราะผมไม่เก่งภาษาเนาะ ก็จะจับใจความเอานิดนึง ไฟสปินที่นี่ใช่ไหมเนี่ย โอเบล น่าจะใช่นะ เดี๋ยวไปดูก่อน โอเค โอเค จริงด้วย เจอกับอะไรนะ อารีนา อารีนากับ อิลิดา อ๋อ ต้องไปที่ไฟสปินนะ อิลิดาเขาไม่อยากไป เขาเป็นไอ้นี่ไง คนขี้ร้อนเนาะ ไม่ชอบที่ร้อนเหมือนผมเลย ร้อนมาก ขนาดหน้าหนาวผมยังแบบ โอ้โห ร้อนไม่ไหว โอเค เหมือนทั้งคู่จะให้เราไปที่ไฟสปินเนาะ บินไปเลย โอเค นี่ไงมาแล้ว พาริน่า หรือมาอยู่ก่อนแล้ววะ โอ้ เป็นถ้ำใช่ไหมนี่ไง อู้ ไอซ์เคน สวัสดีมิมิก ขอบคุณนะที่มาที่นี่ โอเคครับ อ่ะ อ๋อ อิลิดาจะถามว่าทำไม พาริน่าไม่มาด้วยเนาะ <laughs> สรุปเราไปกันแค่3คนเนาะ พาริน่าไม่มา โอเค ไป เข้าไปเลย นิทานใช่ไหม นั่น แดงแดงเดือด อู้ ไหวไหว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เฮ้ย ทำไมมันเดินชนเอาชนเอาเลยเว้ย เฮ้ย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 โอ้ยโอ้ย หรือมันต้องเอาไอ้นี่ปลาวะไอ้โคนน่ะ ผมวิ่งเก็บโคนก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย what the เออต้องโคนปลาเว้ย เอาเอมเมเลตนี่ปลาแล้วมันไม่ไหว ปลา เอาไอ้ผลเน่าปลาแล้วมันไม่ได้เหรอไฟเผาหมดเหรอ งั้นก็ Shadow Ball จะตายไหมเนี่ย อ่ะ Shadow Ball ธรรมดา ไปยัง โอ้ ฮิตทานฮิตทาน ผมจับด้วยโปเกบอลดีกว่า คลิปที่แล้วบางคนจะสงสัยนะแบบว่าเอ๊ะ ทำไมจับแล้วบอลมันไม่ตรงกับมอนที่จับอะไรเงี้ยเนาะพอดีว่าผม ชอบโปเกมอนที่นิสัยตรงเนาะพอผมทำคลิปเสร็จแล้วอ่ะผมก็ ค่อยไปจับใหม่นอกรอบ ไปรีจับใหม่ อยากได้นิสัยตรงอะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจากฮีททานนี่ผมไม่เอาละขี้เกียจทำละเดี๋ยวไปยัดมิ้นเอา ติดไหมเอา โปเกมอน อัปเดตเฉยเลย ภาคไดมอนด์ โอเค หลังจากนี้ผมก็เหมือนที่ผมบอกเนาะผมไม่รีละขี้เกียจรีละเพราะว่า เห็นว่าไอ้สามเทพ พายุอะไอ้ที่มันเป็น พวกแลนโดอะไรเนี่ย แลนโดลัสทันเดอรัสอะไรพวกเนี้ย พวกนี้มันแบบจับยากมากกว่าจะได้สู้นะ ผมเลยไม่เอาดีกว่าไว้ไปยัดมิ้นเอา และคลิปจะได้จบเร็วๆเลยเพราะว่าสิ้นเดือนนี้ผมมีธุระเนาะ ต้องไปฉีดวัคซีนเข็มที่4อย่างเซ็งเลย เรียบร้อยอันนี้จับได้แล้ว โอ้ยคลิปมันเพิ่งไม่กี่นาทีเองงั้นไปจับต่อไหม โอเค เรียบร้อยแล้วกลับ แคมป์ก่อน โอเคเรียบร้อย แล้วมันมี quest อะไรต่อเดี๋ยวผมขอเช็คก่อน Y ต่อไปก็ Moon View Arena โอ้ รู้แล้วที่ไหน Moon View Arena ก็ต้องไปตรงนู้น ตรงเอใยมะลิอ่ะ ไป กลับหมู่บ้านเอา มูนวิว โอเคเดี๋ยวผมเคลียร์คลังก่อน เก็บของ ที่ไม่ได้ใช้ ไอ้เม็ดโคนนี่ผมเอาติดตัวมาเลยดีกว่า น่าจะได้ใช้อีกเยอะ นี่ เรียบร้อย มูนวิวอารีนา มันอยู่ไหนนะ อ๋อที่นี่มั้ง ใช่เปล่าวะ ไม่ใช่ดิ นี่ อยู่ที่โคโลเนตเพราะว่า มะลิอยู่นี่ มูนวิวอารีนาอยู่ตรงนี้ เกนู่นไงตาม map ไหน โอ้ยไม่อยากเจอมะลิเลยมันบ่นอะไรก็ไม่รู้อะ รู้จักเว้ย เมื่อกี้เขาถามว่ารู้จักเคสเลียหรือเปล่านะ รู้จักอยู่แล้ว โอ้ เอา ไอเหมือนมะลิเขาไม่ชอบ เคสเลียเนาะเพราะแบบเหมือนแบบมารบกวนที่อยู่ของ หลอด หลอดของเยมะลิเนี่ย แล้วก็ฝากเรามาจัดการ โอ้กลางคืนซะด้วย โอ้ งดงาม อุ๊ยอะไรอะ เอา เฮ้ย ทำไมอะวิงเวียนเหรอ อ๋อ ปลาทำลายเกาะก่อนถึงจะสู้ได้โอเค ดักเพาชดมอนไซคิกลักบอม เผื่อมัน โดนแรงแล้วมันตาย ไซคิกโอเค ลักบอม อย่าติดพิษนะ ฮิวโอเค ผมลองท่านี้ดีกว่า ถอดเลือดไปก่อน โอ้ยไม่เข้าเลยเว้ย ลักบอมก็กลัวติดพิษเลยเด็ก ถ้างั้นเอา เจ้านี่มาตี ไป Thunder Punch ปาบเขาให้ติดช้าไหม อุ้ยมันฮิวอย่างเดียวเลยเว้ย สงสัยต้อง Thunder Wave ให้มันติดชา เผื่อมันฮิวไม่ติดไง ไม่โดนด้วยแจม ต้องสไตล์ Thunder Wave ติดชาแล้ว ไลคีก โอเคมา Thunder Punch ปาบ เรียบร้อย ยังจะฮิวได้อีก Strong Style Thunder Punch เปียง โอ้ถึกทนถึกทน Strong Style Thunder Punch อย่าขี้นะ อย่าขี้นะ สวยช้าไหม ฮิวอย่างเงี้ย ผมไม่ไหวแล้วผมปาบอลจับเลยแล้วกัน อ่ะ มีสีฟ้าสีแดง นี่ เอาเกตบอลไป ไม่ไหวแล้วมันฮิวยับเลย เกตบอลลูกที่สอง อ่ะติดโอเค เรียบร้อย จับเรียบร้อยต่อไปก็ใครวะจำไม่ได้ คลิปมันจะสั้นหน่อยเนาะ ไม่สั้นดิผมจะ ยาวเลย แล้วค่อยไปตัดต่อภาพรวมเอา เรียบร้อย Moonview Arena ต่อไปที่ไหนเอ่ย Snow Point Temple โอเค เดี๋ยวผมไปถึง Snow Point เดี๋ยวผมตัดมาให้ดูอีกทีเนาะ เจอกันครับ โอเคมาถึงแล้ว ว่าจะปีนเขามาถึง ในนี้แน่เลยไอ้ตรงประตูนั้นแน่เลยอะที่ ผมจำได้ว่าตอนที่มาทำ ตามเนื้อเรื่องมันจะมีประตูอยู่ด้านล่างอะ เฮ้ยตาแดงตาแดง ไอ้ตรงทางขึ้นอะมันจะมีประตูอยู่ด้านล่าง ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไงนี่ไง ทางนี้แหละ มันจะมีประตูอยู่ โอเค เอา cutscene เฮ้ยเราไม่ได้ยืนแตะพื้นนะเนี่ย เท้าลอย อุ้ยอันดาแมนมา ตาบิก็มาอุ้ยน่ารัก อันนี้ทั้งคู่บอกว่าเขามา หาทางเข้ารับเนาะ เจอไหม เดี๋ยวเราจัดการเอง เฮ้ย อ๋อ Stone Plate Iron Plate Ice Plate Stone Ice เหล็ก อ๋อไอ้นี่แน่เลย เพจที่สื่อถึงไอเนี่ยไอพวกเลจิไอเลจิล็อก เลจิสตีล ก็เลยเปิดทำได้เหรอ ทางไหน เอาทางตัน ตรงไปเรื่อยๆไม่น่ามีอะไรมั้ง อุ้ย มีโปเกมอนดักอยู่ อุ้ย2ตัว 3 4 5ทางนี้ อุ้ยนั่นไง เจอแล้ว นี่โปเกมอนที่อันดาแมนบอกว่าหลับไหลอยู่เนาะ อุ้ยมันไม่ทำอะไรด้วย ขอถ่ายใกล้ๆหน่อยไว้เอาไว้ทำปกซะหน่อย ต้องสู้อ๋อเข้าสู้เลยเว้ย ผมเห็นแวบๆอันดาแมน เขาบอกว่า เรจิกิกัสเนี่ยสามารถแบกทวีปได้ทั้งทวีปเลยเนาะ เป็น normal ใช่ไหม normal แพ้ต่อสู้ มา เอาเด็กใหม่มาก่อน อันนี้ผมไปเล่นนอกรอบมาเมื่อ3 วันก่อนอะได้มา ลิปเบด ทริปเปิลแอโร่ ปาปาปาสวย อู้เซนเฮดบัต เลจิกิกัส ไอบอลอะไรจับเนี่ย นี่แล้วกัน กิกตันบอลไป ติดไหม โอ้ดื้อดื้อ เซนเฮดบัต โอ้ไหวไหมเนี่ย มันใช้ท่าพลังจิตเอาผีมารับแล้วกัน ผี normal ก็ไม่โดนท่าโจมตี normal ด้วย ตัวโปรด อ่ะ กิกตันบอล ติดแล้วรอบเนี้ย นี่ไง เออไว้ภาคนี้มันจับง่ายจัง อุ้ย เรียบร้อย Black Page อ่านผิดปะวะ เห็นแวบๆอ๋อทั้งสองคนก็ พูดประมาณว่า ก็อยากเห็นโปเกเด็กเราเนาะ ว่าเราแบบทำสำเร็จแล้วมันจะมีอะไรบ้างในโปเกเด็กเรา ไปเจอกันใหม่มิมิก ไปวิ่งไล่จับด้วยกันใช่ไหม ได้เลย เพื่อหนูซาบิ ไปได้ ไปเล่นด้วยได้ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว return to คนอ๋อ กลับไปหา เขาบอกให้กลับไปหา ใครนะ เดี๋ยวนะ ลืมชื่อ นายหญิงโคโลเนต ไม่ได้โคโลเนตโปกิต้า โอเค เรียบร้อย ปึ๊บ กลับเมือง โอ้ย ต่อไปก็ไปไหนดี ไหนๆก็มาที่เมืองแล้วผมขอแวะหน่อย ตื้อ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  ดูร้านค้าแป๊บนึง มันไม่ขายไอ้นี่หรอ ไอ้บอลขั้น3อะ เจ็ตบอลอะ แล้วก็กิก อะไรนะ กิกตันบอลก็ไม่ขายเว้ย จริงๆมันน่ามีขายนะ โอเคครับสำหรับเกม Pokemon Legends Arceus ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนเนาะ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บาย